ไปนะมีกี่ชุดแต่ชุดหมดแล้วเลย
หมดยัง
เดี๋ยวมันจะโรยเนี่ยมันจะขาด
นู่นกล้องอะมองกล้องนี้ดิ มองกล้องนี้ด้วย
มองกล้องนี้เป็นข่าวนะบอกให้
โอเคประคองไปเลยอันหลวมๆมองหลวมๆความหลวมได้ไหลตอนนี้มันแน่นเกินมันไม่ไปไหนต้องหลวมๆอย่าเพิ่งก้าวเอาก้นลงไปก่อน โอเคอ่ะก้าวตามนั่นแหละครับเอาก้นตามไปด้วยไม่งั้นเดี๋ยวตัวมันจะดึงเข้ามา
แน่นอน
เดินมา
ไป
เก่งแล้วเก่งแล้ว
แล้วต่อไปต้องมานั่งเล่นอะไรบนนี้เนี่ย
มันสุดแล้วอะ
ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันติดตาหนู
อ่ะไป
โอ้ยังไงอะ
นั่นแหละนั่นแหละค่อยก้าวลงไป นั่นแหละ
ครับ
อ่ะถึงแล้ว
เนี่ย
นะ
แล้วยังไง
ก็อย่างกำมือ
มันจะยากนะมีมือแค่นี้
ไปอีก กางขาหน่อยนะ เออ
เดี๋ยว
มือนี้ห้ามปล่อยมือนี้ห้ามปล่อย
เดี๋ยว
มือนี้กำเชือกไว้ มือนี้ห้ามปล่อย
อ่ะ
ถ้ามือนี้ไม่ปล่อยนะไม่ตกมือนี้ปล่อยได้อ่ะปล่อยมือนี้
ปล่อย
มือนั้นล็อกไว้
เอาไว้แน่ๆดิ
เดี๋ยวหลวมหน่อยหลวมหน่อยปล่อยหน่อยปล่อยหน่อย อ่ะมือขวาล็อกไว้อยู่ไหมปุ๊บ
อยู่
โอเคเอากลางมือซ้ายออก
ไปเรื่อยเลย
กลางมือนี้ออกหลังตัว
นางสาวจุฑามาศอินสุธาสำนักปลัดพร้อมลอยตัวเลยค่ะ
เลย
พี่เจจี้ พี่พร้อมจี้
ไปเลยไปเลย กางขาด้วยกางขาด้วย
ดีแล้ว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 
สปริง
ขาข้ามให้เขาแย่ข้างหนึ่งหนึ่ง
คิวต่อไปคิวต่อไป
เขาแย่
เออนั่นแหละ
นั่นแหละ
ต้อง
ถึงแล้ว
ถึงยัง ค่อยย่อนไป
เอาพอกับมือนี้ก่อน ไปล็อกไปที่ก้นเหมือนเดิมค่อยเอ็นตัวเอ็นตัวไป เอ็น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 
ปล่อยได้ไหม
ปล่อยนี้ได้แล้วแต่อันนั้นเราล็อกไว้นะห้ามปล่อยปล่อยมือนี้ ค่อยๆเอ็นตัวเอ็นตัว เอ็นเอ็นให้ขาตึงเอ็นไปนิดนึงไหมปล่อยให้หลวมๆนิดนึงให้มันไหลไป เฮ้ยเดี๋ยว ดีแล้วดีแล้ว ดีแล้ว
อะไร
ก็ได้
ตกใจหมดเลย
นึกว่าลืมเขียนอะไรสักอย่าง
กำมือนู้นเลย รายงานตัว
ดิฉันนางสาวโสรยาชัยพฤกษ์สำนักปลัด safety
ไปเอามือกลับมาจับกำหลวมๆไหลไปเลย อย่าเพิ่งก้าวนะกำหลวมๆไปก่อนให้ก้นลงไปก่อน โอเคหลวมๆแล้วก็ค่อยๆเดินไป กำหลวมๆด้วย
พี่เบนน่ะ มา
โอ้ย คุณชอบวะพี่ส้มหันมายิ้มแล้ว
ยิ้มออกไหม
สองนิ้วสองนิ้วชูเลย
เออ
อันนี้มัน4 นิ้ว
ขวาขวา
เอาที่ก้น
ยืดขายืดขาตึงยืดขาตึงก่อน
ล็อกไว้ล็อกไว้ปุ๊บล็อกเขาไว้ที่เอวเลยปุ๊บ
ลงไปแล้วนะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งขาตึงก่อนขาตึง
ขาไม่ตึง
ไอ้นี่ห้ามปล่อยไอ้นี่อยู่ ไอ้นี่ล็อกไว้อย่าปล่อย
พี่ตายดึงไว้ก่อนนะ
อันนี้ล็อกไว้
ขาตึงดิขาตึง
มือซ้ายปล่อยได้
ขาตึง
ขาตึงขาตึงดันขาตึงโอเคสวย เรียก safety เลย
พี่ safety ไม่ไหวละ
เอาไปไปไป
ก้าวไปเออ
ลงไปเลยลงไปเลย
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อึ๊บอึ๊บ
พร้อมที่จะลอยตัว
ลอยตัว
กำหลวมขาตึงขาตึง จับข้างบนครับ
ตกใจดิ
เอาขาตึงๆหน่อยนะขาเรางอเกินขาตึงเอาก้นลงไปหน่อย นั่นแหละครับกำหลวมไหลไปเรื่อย
เดินมา
ใจยังไม่ถึงเลยอ่ะ
ไม่เป็นไร
ไอ้ล่างยังไม่ถึง
นิดนึงไหลลงไปก่อนไหล
ไหลลงไปเดี๋ยวผมประคองไว้
ยังไม่ถึงอ่ะตรงไหนอ่ะ
อีกนิดนึงแยกนิดนึงถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงแล้ว
ปุ๊บไประวัง อันนี้มือขวาจับเชือกเส้นนี้ครับ
มือขวา
ไว้ที่ก้นปุ๊บล็อกไว้เรากำปุ๊บล็อกไว้มันจะเบรกค่อยเอ็นตัวไป
อันนี้จากไหนอ่ะ
อันนี้จับนี้อันนี้จับนี้
นี่จับนี่จับเหลานี่ ค่อยหย่อนลงไป
เอ็นตัว เอ็น
ไม่ได้อ่ะ
ได้ที่เอ็นตัวไป
ยังไงอ่ะ
ก็คือถอยหลังไปนี่แหละ แต่มือขวาเรากำไว้กลางขานิดนึงทรงตัวโอเค คราวนี้มือขวากำไว้ที่ตูดปุ๊บมือซ้ายปล่อยปล่อยมือนี้ปล่อยมือนี้ครับปล่อยมือนี้นะมือขวากำไว้ปล่อย ปล่อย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 เชื่อผมเห็นไหมมันอยู่เนี่ยปล่อย ไม่ต้องจับไหนก็ได้เอามาจับนี่เอามาจับนี่ หลวมๆแค่ประคองตัวเฉยๆรายงานตัวเลย
ค่ะจุฑามาศใยอินค่ะสำนักปลัดค่ะพร้อมค่ะ
เรียก safety
safety
ไปนั่นแหละแล้วกำหลวมๆนะครับหลวมซ้ายหลวมขวาแล้วมันจะไหล ถ้ากำแน่นมันจะเบรกแล้วก้าวไปเดินไป
ครับผมนัดผม
เดี๋ยวไปหน่อย
ไปอีกเออีก
ไม่มือจับไม่ถูกแล้วมือจับเอาที่ก้นแล้วเอ็นตัวไปเอ็นตัวไปครับให้ขาตึงขาตึงขาตึง มือซ้ายปล่อยได้มือซ้ายปล่อยได้
ว่าชุดกู
มือซ้ายจับตรงนี้จับ
ประมาณ6 คน
มือซ้ายอยู่นี่มือขวาไว้ที่ก้น
มาเรื่องฮะ
มาเรื่องเรา
เข้ามาไม่ได้แล้วตอนนี้
เอ็นตัวไปข้างหลัง
เอามือไว้ที่ก้นนั่นแหละนั่นแหละเอาขาตึงขาตึงขาตึงกางขาหน่อยนึง กางขาหน่อยนึง
ขาอีก
โอเคเอามือนี้ปล่อยมาจับอันนี้แทนจับอันนี้ น่ะอยู่แล้วมาแล้ว
ขาตึง กำขวาแน่นไว้
มือเนี้ยประคองข้างบนนี้อย่าเข้าไปใกล้ แค่ประคองพอโอเคมือขวากำมันอยู่ใช่ไหมล่ะ อยู่แล้ว เอ้า
กลางมือซ้าย
เอากลางมือซ้ายเอานิดนึงเอามือนี้กลางออก หุยพอดีเลยเอ้าหันไปรายงานตัวหน่อย
ดัง
ชื่อ
ชื่ออติมาขันตะโกนค่ะพร้อมค่ะ
เรียก safety
Safety
โอเค มือนี้ประคองหลวมๆกำหลวมๆไม่ค่อยก้าวเดินไป มือขวาหลวมๆก่อนก้าวให้มันหลวมๆมันได้ไหล หลวมๆหลวมๆเดินไป ไม่ลื่นไม่ลื่น ไปเลย ค่อยไปค่อยไปนะกำหลวมๆไหลไปเรื่อย
ขาแน่นไหม ก้าวขาก้าวขา แม่ลื่นเลย
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
จะถึงแล้ว
ปล่อยมือเลยปล่อยมือถ่ายรูป
หันหน้ามาอย่างนี้หน่อย
มาถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
จับแค่นี้ ปล่อยก่อน
เรื่องฮะ
ไม่ปล่อย
ปล่อยได้ไหม
ตะคิวกินแย่แล้ว ตะคิวกินแย่แล้ว
โอเคอยู่ใช่ไหม คราวนี้มือขวากำมือซ้ายกลางออกมือนี้กลางออกเอ้ยมือนี้กลาง มือนี้กลางมือนี้ กลางมือนี้โอเค เอารายงาน
บอกยศด้วยป่ะคะ
เอาด้วยครับเอายศด้วย
อะไรเอาอะไรเอิร์ธ
ยศด้วยยศด้วย
มึงยศด้วยเหรอพลเอกจัตวา นางสาวโชติกาพวงจำปาค่ะ
มันมีพลเอกแล้วมันย้อนกลับไปจัตวาได้ไง โอเคเรียก safety เรียก safety
Safety
มือจับนี่ สูงสูงหน่อยสูงหน่อย คราวนี้หลวมๆให้ก้าวไปกำหลวมๆให้ไหลลงก่อน ให้ตัวมันไปก่อนแล้วค่อยก้าว หลวมอีกหลวมอีกมันแน่นเกินมันไม่ไหล อย่าเพิ่งยังไม่เป็นไรยังไม่ต้องก้าว
ยังไง
กำหลวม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 มือหลวมหลวมหลวมไม่ได้ไปอ่ะนะกำแน่นไม่ไหลนะ หลวมสองมือเลยถ้ามันยังแน่นอยู่ก็ให้หลวมหลวมเยอะ
หน้าไหม้หมดแล้ว
ให้ก้าวไป
ผมนี่หน้าไหม้มาแล้วเมื่อไหร่จะลงถึงข้างล่างทันทีนะ
ปกติโรยตัวนะมือซ้ายเนี่ยไม่กำหลวม
เฮ้ย
ปกติเลยนู่นมือซ้ายกำกันแน่นเลย
ไปเลยหลวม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 ทั้งสองข้างเลย